จะดีแค่ไหนถ้าในทุกๆวันเราใช้ชีวิตได้อย่างสมดุล ทั้งชีวิตการทำงานที่ตอบโจทย์ยุค New Normal และหลังเลิกงานก็ยังมีพื้นที่ให้เราได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ เพื่อเติมเต็มความสุขให้ร่างกายและจิตใจของเราแข็งแรง Singha Estate จึงใส่ใจและให้ความสำคัญในการพัฒนาโครงการอาคารสำนักงานที่พร้อมรับวิถีชีวิตยุคใหม่ รวมถึงการพัฒนาพนักงานในองค์กร ให้มีส่วนร่วมในการสร้างวัฒนธรรมที่ดีร่วมกัน ตามแนวทางของการพัฒนาอย่างยั่งยืน เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการก่อสร้าง ที่เราใส่ใจเรื่องอาชีวอนามัย และความปลอดภัยของทั้งพนักงานและคนงานก่อสร้าง เราจึงมีการฝึกซ้อมอพยพผู้ป่วยจากที่สูง โดยตู้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉิน และการติดตั้งห้องความดันลบ เพื่อช่วยเก็บฝุ่นและเสียง รวมทั้งการนำปูนที่ใช้ทดสอบความแข็งแรงมาทำเป็นแผ่นทางเดิน ในทุกขั้นตอนเราคำนึงถึงทุกชีวิตที่อยู่ร่วมกันทั้งภายในและภายนอกรั้วโครงการ ในส่วนของการออกแบบเรามุ่งส่งเสริมให้เกิดการทำงานและการใช้ชีวิตที่ดี เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การทำงานของคนยุคใหม่ ทั้งพื้นที่ Co-working Space เพื่อเป็นจุดนัดพบ แลกเปลี่ยนพูดคุย หรือสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆในการทำงาน รวมทั้งการสร้างพื้นที่สีเขียว เพื่อเป็นจุดพักสายตาสำหรับการพักผ่อน ที่ช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีในการทำงาน นอกจากนี้ เรายังสร้างกิจกรรมเพื่อส่งเสริมความรู้เรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และการจัดการขยะอย่างถูกวิธี เพื่อลดภาระต่อโลกและทะเล โดยอาศัยการมีส่วนร่วมของคนในสังคม และร่วมแบ่งปันพื้นที่อาคารสำนักงาน เพื่อสาธารณประโยชน์ให้กับสังคมและชุมชนโดยรอบ เพราะเราเชื่อว่าการสร้างสังคมคุณภาพชีวิตที่ดีสู่ภายนอกนั้น เริ่มต้นจากการมีวัฒนธรรมองค์กรภายในที่ดี ที่มุ่งพัฒนาศักยภาพของพนักงาน ควบคู่ไปกับการปลูกฝังแบรนด์ DNA ผ่านกิจกรรม เพื่อส่งเสริมการเติบโตที่ยั่งยืนให้กับการทำงาน และการใช้ชีวิตของครอบครัว Singha Estate เพราะสังคมที่น่าอยู่ คือสังคมที่เราทุกคนร่วมสร้างคุณค่าด้วยการใส่ใจดูแลกันและกัน